เรื่องนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานไหน
เกี่ยวมาเอาไปเกี่ยวมาเกี่ยวให้มันคล่องกัน
<laughs> หน่วยงานไหนไม่รู้แต่ถ้าเกี่ยวถ้ารู้ตัวว่าเกี่ยวเนี่ยมาช่วยหน่อยคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากกลุ่มเด็กแว้น ถ้าพี่เจมอยู่ก็จะให้พี่แป๊ะ บอกว่าเอ๊ะ
แอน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 นี่มาแบบเนี้ย
<laughs> มาแบบนี้นี่เสียงแบบ
หูจะแตก
นะแบบเบิ้ลเครื่องเสียงแว้นมาแบบนี้นะคุณผู้ชมมันโอ้โหดังมันน่ารำคาญไปหมดนะคะเอาเดี๋ยวฟังหน่อยก็แล้วกันนะว่าเสียงเด็กแว้นที่ว่านี้เหมือนเสียงพี่แป๊ะที่เขา cover เมื่อกี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูหน่อยค่ะ
เป็นไง
โอ้ยหนวกหู
เสียงเป็นไง
เหมือน
คือเสียงมันทะลวงหูแล้วแบบเนี้ยทำให้ประสาทมันเต้นดิกดิกลิกลิกลิกเลยนะ
ใช่ค่ะพี่แป๊ะโอ
ประทานโทษแล้วมึงคนขับเนี่ยมึงไม่หนวกหูเหรอเนี่ย
้ <laughs> จริง จริงแล้วคิดดูสิว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยไม่ได้มาคันเดียวนะใช้คำว่าแก๊งนี่ต้องมากกว่าหนึ่งค่ะแล้วแว่นหนึ่งไปแว่นสองมาอย่างเงี้ยมันปวดประสาทนะคะชาวบ้านเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะเป็นหลักฐานจุดนี้คือถนนลพบุรีราเมศสนามบินพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะแล้วมากันแบบตีหนึ่งตีสองถึงตีห้าแข่งกันแบบนี้ค่ะมาเป็นละรอกมาเป็นพักๆนะคะแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เช้ามืดคนเขาก็อยากจะหลับแบบให้มันสบายๆหน่อยแต่ต้องตกใจเพราะเสียงดังแบบนี้นะคะและล่าสุดเรื่องถึงทางผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ค่ะปิดล้อมจับกุมกลุ่มวัยรุ่นที่แข่งรถบนถนนลพบุรีราเมศสนามบินจุดนี้เนี่ยแหละค่ะ จับได้เป็นวัยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 42 คนค่ะผู้ชาย 32 หญิง 10 คนนี่แล้วก็รถจักรยานยนต์ 26 คัน ก็นำตัวไปทำการบันทึกการจับกุมไว้ที่สภ.หาดใหญ่เบื้องต้นก่อนนะคะ ทางด้านผู้กำกับสภ.หาดใหญ่บอกว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการรวมกลุ่มของเด็กวัยรุ่นเนี่ยเดือนละ 2-3 ครั้งค่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะ คือเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นบางทีก็อายุ10 กว่า 14 15 พอจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วก็นัดรวมตัวกันแบบนี้ การดำเนินการของตำรวจเนี่ยทำแบบนิ่มนวล คือจะใช้วิธีการตั้งด่านแต่จะไม่ไล่หรือถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถแล้วก็ไปหาที่บ้านค่ะ ฉะนั้นแล้วเยาวชนที่ถูกจับกุมเนี่ยนะ จะมีผู้ปกครองมารับตัวกลับได้เนี่ยต้องมายื่นหนังสือเลยนะคะ เอาก็ต้องทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเอกสารสัญญาสัญญิงกันไปเลยบอกว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างดีจะไม่ปล่อยปละละเลยอีกนะคะ นี่ตำรวจตรวจยึดทั้งหมดก่อนนะคะรถ 26 คันเหล่านี้นะแล้วเดี๋ยวก็ต้องให้ผู้ปกครองมารับทราบด้วยนะคะถึงพฤติกรรมบุตรหลานของท่านแล้วก็ว่ากันต่อไปนี่เขาก็ต้องเริ่มจากมาตรการนิ่มนวลไปก่อนพี่แป๊ะ
คือจับมันก็ไม่หมดหรอกพวกนี้
<laughs> เนาะ
พูดยาก
หายไปพักนึงแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกแน่
เด็กทุกวันนี้มันพูดยาก แม่เขาก็ไม่อยากจะพูดพูดไปมันก็ไม่เชื่อมันก็ไม่ทำ
เอา ค่ะ
มันก็เจอเพื่อนมันไปฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ทุกวันนี้
ก็จะเริ่มใหม่อีกแข่งกันอีกรอบนึงอีกโอ้
เวลามีปัญหามาเอาพ่อแม่ก็เดือดร้อน
ค่ะ
พ่อแม่บอกฉันไม่เกี่ยวเลยฉันอยู่บ้านทำไมต้องมาจับฉันด้วย
เอ
<laughs> อะไรประมาณนี้นะ
อนี่หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ <laughs>
<laughs> เอาสู้กันต่อไป
ค่ะ
นะครับไปที่ชลบุรีกันหน่อยนะเขาบอกว่ากระบะซิ่งแข่งกันเอาอีกแล้วไปพุ่ง ชนรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างทางเสียหาย10กว่าคัน
อือหือ
มีผู้บาดเจ็บเกือบ10คนเอาดูภาพนี้ นี่ ภาพเนี่ยดูโกลาหลไปหมดเลย
อืม
นะครับเนี่ยคนเห็นก็ร้องโอ้โหด้วยความตกใจนี่นะฮะทำไมมันรุนแรงขนาดนี้ เป็นภาพที่เกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดสวัสดีในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยซิตี้ตำบลดอนหัวร่อชลบุรี เป็นภาพที่กระบะคันหนึ่งซิ่งแข่งกันมาตามถนนมีคันหนึ่งเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์และก็จักรยานที่จอดอยู่ริมทางเสียหายนับแล้วได้10คันนะครับนี่มอเตอร์ไซค์6กระบะนี่2ที่เสียหายนะแล้วก็กระบะ2คนที่เป็นต้นเรื่องต้นเหตุเนี่ยก็2คันในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ6คนเป็นหญิง1ชาย5เหตุเกิดตอนเที่ยงเสร็จเที่ยงคืนเสร็จวันที่3ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ สอบถามนายธนพลคำพานี่หน่วยกู้ภัยนะครับที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยได้ก็ไปเฝ้าระวังเหตุอยู่ที่บริเวณดังกล่าวพอดีเลยเห็นกระบะคันที่ว่านี้ขับแข่งกันมา2คันก็คิดว่าเดี๋ยวก็เกิดแน่ๆเดี๋ยวเกิดแน่ๆไม่ทันจะสิ้นเสียงพูดเท่านั้นแหละครับเนี่ยโครมเข้าให้เกิดจริงๆเลยนี่เขาเรียกว่าปากนี่แหมสุดยอดเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
อือหือ
<laughs> นี่ครับเนี่ยนะฮะเกิดเลยทันทีเลยก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยชนระนาดระเนระนาดเลยนะครับเสียหายไป10คันว่าอย่างนั้น
เออ
เขาบอกว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยในเวลากลางคืนนะ
อืม
ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรมันคึกมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทีนี้อ้าวหลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปบอกว่าเอาผู้บาดเจ็บไปรักษาก่อน หายเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาว่ากันไอ้2คันที่ขับที่ว่านี่แข่งกันมาเนี่ยซึ่งเขารู้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นใครขับ
ค่ะ อา
แล้วก็บาดเจ็บด้วยฮะ
ต้องมารับผิดชอบต่อด้วยค่ะ
ครับ